ตอนซุปเปอร์ดรูปกับริปเปอร์บอย
เป็นยังไงอาวุธของฉันเจ๋งมาแล้วของตำรวจเขาเรียกว่าไข่แดงไงล่ะ รัวซะด้วย
ยกเกอร์ไก่บ้าปล้นอย่างอุกอาจ ไก่งวงยกเกอร์ชิงสร้อยอีกแล้วตำรวจทำอะไรไม่ได้เลย คุณต้องจัดการเจ้าไก่งวงตัวนี้โดยเร็วที่สุดนะเข้าใจไหม
โทษท่านครับเราก็เดาไม่ออกเหมือนกันว่ามันคิดจะทำอะไรต่อไปนะครับ
ย้ายพระเจ้าโอ้ช่วยด้วยโอ้ช่วยด้วย
นี่แน่นี่แน่ เป็นยังไง เป็นก้อนไข่